สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราอยู่ในเกม Entry Point
ทำไมถึง Entry Point เหรอ
โอเคมาเริ่มกันเลย กดตรงนี้แล้วก็ อันนี้ เราจะทำอันนี้นะทุกคนเพราะว่าตอนนั้นเราทำ
กด edit load แล้ว แล้วกดไปที่นี้ เธอต้องลงทุนเข้าไปเพื่อ อันนี้ drill อันนี้ drill
โอเคเอานี้
เธอต้องใช้ drill เพื่อแอบเข้าไป กดเริ่มเลย อีกด้านหนึ่งกด เริ่มเลย
โอเคไปกัน
กดเริ่มเลย ซึ่งในตอนที่แล้วว่าตอนแรกเธอก็กะจะแต่งตัวเป็น คนข้างนอกธนาคารเนาะใช่ป่ะแต่ปรากฏว่าแต่งตัวเป็นคนที่อยู่ข้างนอกธนาคารไม่ได้เนาะ เสร็จแล้วเธอก็เผลอยิง
ก็เธอบอกว่าให้ฉัน แต่งชุดข้างนอกอะ
ไม่เรานึกว่ามันสามารถปลอมตัวเป็นไม่กด go to load out เนี่ยกด finish
ก็กดแล้วไง
กดเข้าเลย ไม่กดเอาใหม่ลงทุนแล้วก็มาตรงนี้
นี่ไง
gear เพิ่ม แล้วก็เอานี้ lock pick เลย เริ่มเลย ซึ่งในตอนที่แล้วกินน้ำกินน้ำ ซึ่งในตอนที่แล้วที่เธอ ที่แพ้เพราะว่าเธอนึกว่าหมายถึงเรานึกว่าเรา ว่าเธอสามารถ ปลอมตัวเป็นคนข้างนอกธนาคารเนาะแต่ปรากฏว่าปลอมตัวไม่ได้ ตอนแรกอะเราก็จะให้เธอถือปืนแล้วก็ให้คนเขาแบบยอมเสร็จแล้วเธอก็ปลอมตัวเป็นคนนั้นนะเข้าใจไหมเด้ แต่ปรากฏว่ามันปลอมตัวเป็นคนข้างนอกธนาคารไม่ได้อะเสร็จแล้วเมื่อพวกเราเมื่อคนหนึ่งหนีไปเธอก็ยิงเสร็จแล้วคนอื่นก็รีบวิ่งแล้วเธอก็แอมแล้วก็เราก็ยิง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 จนตำรวจมาเนาะ
เธอยิงอ่ะ
ก็เราไม่รู้เรานึกว่าปลอมตัว
แล้วทำไมเธอยิง
เป็น civilian ได้อะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แล้วก็ในตอนที่แล้วที่เธอแพ้เพราะว่าเธอไม่มี loadout ไงต้องลงทุนถึงจะชนะ กด ready เลย
โอเคไป มาเริ่มกันเลยเอาใหม่คราวนี้เราจะไม่ทำเหมือนตานั้น
โอเค ปรากฏว่าปลอมตัวเป็น civilian ไม่ได้ แค่เดินผ่านเขาไปเถอะ
มันดูไม่ suspicious หรอก
ในตอนที่แล้วเราก็จะปลอมตัวเป็น civilian นะแต่มันปลอมตัวไม่ได้อะเสร็จแล้ว civilian อะเมื่อเห็นพวกเราก็วิ่งหนีเนาะใช่ไหมเด้
แต่ตอนนี้ก็ดีนะเพราะว่าเราไม่ดู suspicious เลย อะไรอ่ะ
คนข้างหลังอะ
อะไรอ่ะ
เธอเดินมาไกลอะมันดิ เธอน็อกคนนึงออกไปแล้วเธอน็อกคนนึงออก
เออแล้วกัน
ยิงเลยยิงดิยิงดิยิงดิ เก็บคีย์การ์ดแล้วยิงดิเก็บคีย์การ์ด
อะไรอ่ะ
ยิงเขาดิยิงเขาดิ เก็บคีย์การ์ด รีบไปเลยรีบไปเลย วิ่งไปวิ่งไปอ่ะกด drill เลย drill เลย drill drill drill
อันนี้เนาะ
อ๋อมี hostage อะฆ่า hostage
อะไรอ่ะ
เธอ drill อยู่อะ ไปหา hostage ไปหา hostage ไปหา hostage กด F กด F โอ้ไม่มันคือตำรวจรีบไปแล้วมันดิ ไปรีบไม่ข้างหลังก็ไปที่ตู้เซฟดิไปที่ตู้เซฟเธอไปไหนอะไปที่เดิมดิประตูเหล็กอะเธอไปไหนอะ กด F ดิกด F ดิ รีบไปเลยทำลายกล้องทำลายกล้อง คราวนี้ กลับเข้าไปดิกลับเข้าไป
แล้วก็
ขึ้นไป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 ดิขึ้นไป บเราบอกว่าให้ขึ้นไปทางเนี้ยทางขึ้น เนี่ย นี่ขึ้นไปขึ้นไป หลังจากนี้เธอก็ พังเข้ามาเข้าไปเข้าไป โอเคคราวนี้มันแฮกมีแต่แฮกเกอร์ที่ทำได้
แล้วเราจะไปต่อยังไงอ่ะ
ตรงนี้ไปตรงนี้ฉันดิ โอเคไปต่อไปต่อ
กดจอดิ
มีแต่แฮกเกอร์ที่ใช้ได้อะอ๋อกด F
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
กด G อ๋อนี่คือที่ดูกล้อง
โอเคปะ
โอเค มาตรงนี้ drill ไปไปไปคราวนี้รีบเอาเลย รีบเอา archives มันดีเจ๋งจะทำได้
เห็นไหมนะคุณ ดูข้างหลังดิทำไมเธอไม่อันเนี้ย
อะไร โอเค รีบไปแล้วรีบไปแล้วรีบไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เปิด vault เลยเปิด vault เปิด vault อะ ไหนอะ vault อะ
ว้าวจ้ะ
ประตูประตูกัน อ๋อนี่ไง มั้ง โอเคทางนี้มั้ง
โอ๊ยตายอ่ะ
กด replay ดิ
ที่หลังอย่าบุกแบบนั้นนะต้องปลอมตัว
ไม่เธอเดินไปแล้วคนเขาก็ เห็นเธอ
เห็นแล้วมันทำไมอ่ะทำไมคนเขาอยู่ดีๆก็ตกใจอ่ะเขารู้ได้ไงว่าเราเป็น
ก็เธอเดินลึกไงก็เธอเดินลึกเข้าไปในธนาคารไง
อ๋อ อ๋อ
กด ready แล้วกด ready
คือเราเดินเหมือนไปปล้นน่ะเหรอ เดินเข้าไปในนั้นที่จริงๆแล้วคนเขาเดินอยู่วนๆอยู่กันตรงนั้นแต่ว่าเราเข้าไปลึก
เออ
โอเคเอาใหม่นะทุกคนพอดีเราอันนี้ คิดว่าปลอม
เธอเคยปล้นธนาคารหรือเปล่า
เคยแต่ว่ามันไม่เหมือนเกมนี้ไง เกมนี้มันดูดี
เออเธอหมายถึงอะไรเหรอตุ๊ดตุ๊ด มันดีดีเธอบอกหัวหน้าดี
ค่ะว่า
ก็หัวหน้าเขาถามว่าเธอเคยปล้นธนาคารหรือเปล่าหัวหน้า
อ๋อเออไม่เคย เราจะอันนี้ดีไหมอะ
ทุกครั้งที่เราพูดก็คือเสียงเรดิโอนะไม่ใช่เรานะไม่ได้ทุกครั้งที่เราพูดอะ
แต่ต้องทำอะไรอ่ะ
โอ้
เราจะเข้าไปยังไง
vault key card ถือปืนถือปืน hostage ไม่ไม่ไม่ ถือปืนใส่คนนี้ ถือดิเอาไปที่หัวดิกันไปที่หัว เอมแบบเนี้ย เออแล้วก็ เอม เออแล้วก็
เนี่ยเธอ ไหนบอกว่าต้องแอบเกมนี้ต้องแอบทำไมเธอมาบุกอะ
ไปไปไป คราวนี้ ก็ทำอะไรไม่ได้ในด่านนี้ไง
งั้นเราเอาด่านอื่นไปละ
โอเคไปไปหาคีย์การ์ดหาคีย์การ์ด
โอ้ยอย่าให้ฉันอยู่เฉยๆดิ
หาคีย์การ์ด
หายเนี่ย
ขึ้นไปดิขึ้นไปดิ อ๋อมันดีขึ้นไปอ่ะเธอไม่รู้อ่ะเอามาเราโชว์ให้
โอ๊ย
โอเคไปทางนี้มันดี
อ่ะ เอาเยอะขึ้นมาละ
โอเคไป ไปรับไปรับ เออออกไม่ต้องรับสายหรอกแต่ว่า มาทางนี้
เธอไม่ต้องเปิดหรอกเพราะว่ามันแฮกเกอร์อย่างเดียว เนี่ยคีย์การ์ดอะ คีย์การ์ดอะ คีย์การ์ด
เก็บคีย์การ์ด ไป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 เปิดเลย นี่เปิด
อ๋อเอออันนั้นอันนั้นอันนั้น
ไปเปิดแล้วเปิดแล้ว กด F ดิ คือปืนที่หัวเขา โอเคไปไปจริงกด F กด F กด F มันเดินเดินมันเดินเดินให้ กด G โอเคเราคิดว่า ทำ ไง
อือหือ
เนี่ยดูกล้องดูกล้อง เฮ้ย
งับ
เป็นเข้าไป กด F โอเคไปไปไป รีบไปแล้ว
ไป
แล้วไงปะอ่ำปืนอ่ะใช้ดิใช้ดิ
เนี่ย
F อะเออ เอาไปยิงยิงดียิงดียิงยิงดียิงดียิงดี
อะไรอ่ะทำไมมัน
ยิงดียิงดี ไปต่อไปต่อแล้วไปต่อ ตามลูกศรนะเออเข้าไปแล้วทำลายเข้าไป ยิงดิยิงเข้าไปดิยิงเข้าไปดิ ยิงตรงล็อกก็ตรงล็อกก็
เออเดี๋ยวก่อนดี กดไม่ได้อ่ะทำไม
ก็กระสุนเธอหมดไง มาอย่าลืมนะทุกครั้งที่เธอยิงอ่ะ เธอต้องยิงตรงล็อกตรงเนี้ย แล้วกระสุนเธอหมดอ่ะ ดริลเข้าไป เราคิดว่าเธอ RIP แล้วล่ะ
โอเค กด
ไปไปไป โอเคไปไปไปที่อื่นห้องอื่นห้องอื่นไปดิไปดิไปดิ เธอทำอะไรมดิ อ๋อเราคิดว่าเธอต้องเปลี่ยนเป็นแฮกเกอร์แล้วแหละ เธออุฟไปเลยเราคิดว่าเธอต้องเปลี่ยนเป็นแฮกเกอร์แล้วแหละ กลับไป
อันนี้สำหรับแฮกเกอร์
กดล็อบบี้เออ เราคิดว่าเธอเปลืองเงินไป
เธอเป็นคนซื้อให้ฉัน
ก็เธอต้องใช้ไงไม่งั้นเธอก็จะอุฟ
กดตรงไหนอ่ะ
กด character กดเป็น อ๋อเธอเป็นโจร เปลี่ยนได้ปะ edit เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นอันอื่นได้ปะ อ๋อเธอต้องให้คนอื่นมาช่วย แล้วอันนี้ไง defense เออกด create เลย
โอเค
ไปเอาแบบเดี๋ยวพูด help เออมันเขียนว่า
Cyan.
อ๋อทีมพวกเราชื่อว่าไฮไซออนเราพูด
Cyan.
ไฮไซออนเราพูดผิดนะทุกคน
ฮัสไซเยน
ไฮไซออน
ฮัสไซเยน
ไฮไซออน
ไซ
เอาปะไฮไซออนเนาะใช่ปะ
Cyan.
ไฮไซออน
เห็นไหมบอกแล้วฮัสไซเยน
อ๋อมันคือไฮไซออน แอก็คือกลุ่มพวกเราชื่อว่าไฮไซออนโอเคเราคนอื่นเราคนอื่น
โอเครอเนาะ
เอ่อที่มันไม่เหมือน ไม่มีคนอื่นมา
เออไม่มีใคร
กดเริ่มเลย
โอเค
เราไม่รู้
โอเคเริ่มแล้วอันนี้น่าจะง่ายเนาะ
เริ่มละ
โอเคมา
โอเคเริ่มแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ดูข้างหลังด้วยดิ เอาปืนจ่อหัวเขาดิไม่ไปอีกทางนึงไปอีกทางนึง แอบเข้าไปในทางนี้ดิ เนี่ย อ๋อห้ามเปิดประตูหรืออะไรนะ ห้ามเปิดประตูหรือว่าอะไร
ก็ดูตรงนี้ไง
เอาปืนจ่อหัวเขา วิ่งไปใกล้ๆดิจ่อทำไมเธอไม่เอาปืนจ่อหัวเขาอะ ยิง เอา ถือเอาปืนออกไปเถอะ
ก็ จ่อหัวแล้วไง
ต้องจ่อหัวใกล้ๆ Rip
เอาก็นะคุณบอกให้เอาปืนจ่อหัว
จ่อหัวใกล้ๆไม่ใช่จ่อหัวไกลๆ เธออุฟลำเด้ เข้าไปดิเข้าไปดิ เธออุฟแล้วล่ะ เธออุฟแล้วล่ะนี่ กด reset เถอะ เธออุฟอะ มาเดี๋ยวครั้งนี้เราเล่นฮะ มาเดี๋ยวโชว์ว่ามันเล่นยังไง โอเคทุกคนมา ง่ายๆก็คือแผนของเราก็คือแบบ เอาปืนจ่อหัวเจ้าหน้าที่ไม่ให้เจ้าหน้าที่หนีไปได้ทุกคน โอเคมาเริ่มกันเลย เดี๋ยวก็คือเริ่มมา เดินมาหาตรงคนตรงอ๋อเขาไม่มี เดินมาแล้วก็ นี่ไง อ๋อแล้วก็ตอบเรดิโอ ก็คือถ้าพังกระจกคนอื่นเขาก็จะมาได้ โอเคทุกคนมากันเถอะ ก็คือพ้องจัดการไรแอนหัวหน้าไรแอน ซึ่งหัวหน้าไรแอนอยู่ข้างบนทุกคน อ๋อ ต้องย่อ ย่อย่อ โอ้โห เราต้องมี fire torch อะถือว่าโปรแพ้อะทุกคน มันกด reset ใหม่ไหม ไม่รู้นะว่าพอมีเงินอยู่เท่าไหร่ โอเคมาเอาใหม่กันนะทุกคน เดี๋ยวดูสิเอาอัน นี้ เอาอันนี้ใหม่ อ๋อนี่ไง เปิดเข้ามา โอเคมาเริ่มกันเลย โอ้โห ยังไม่ทันเปลี่ยนโหลดเอาเลย โอเคทุกคนมา เดี๋ยวเราจะต้องเพิ่มอันนี้เข้ามา โอเคทุกคน เดี๋ยวใส่อันนี้เข้ามาแทนแล้วก็ เนี่ย blow torch อ๋อ ใช้ไม่ได้ โอเค มาเริ่มกันเลย เริ่มกันเลย อ๋อ ที่จริงแล้วจะมี suppressor อยู่ตรงปืนนะ จะได้ทำเสียงเงียบๆ ตอนยิง เดี๋ยวนะมินดี้เธอ headless อะ โอ้ยากมากเลยนะทุกคน ไม่ให้วิ่งหนีหรอก เออ โอเค ไปแปนเถอะทุกคน นี่คืออ๋อนี่ไงคีย์การ์ดไปที่vault ขึ้นกันเถอะทุกคน vault อยู่ไหนเนี่ย นี่ไง Bro ทุกคน บ๊ายบาย